นี้ท่านผู้ชมครับอย่าไปไหนจริงๆรายการวันนี้คึกคักมากๆผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งโพสต์วิดีโอซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์หาผู้กำกับโรงพักนาว่า
ค่ะ
บอกว่าติดหนี้บัตรเครดิตให้กดเก้าเพื่อติดต่อธนาคาร
ชำระบัตรเครดิตนะครับ ผมไม่มีบัตรเครดิตอะไรนะครับบอกว่าโทรมาจากกสิกรไทยนะครับ
แค่ผู้กำกับถามว่าธนาคารจริงหรือเปล่าท่านนั่นแหละปลายสายสวนมาทันทีเอาฟังดูกันเอาเองเริ่มต้นเลย
ให้ผมกดเก้าครับ ของคุณธนาคารไม่มีคอลเซ็นเตอร์บอกว่าผมค้างชำระบัตรเครดิตนะครับ ผมไม่มีบัตรเครดิตอะไรนะครับบอกว่าโทรมาจากกสิกรไทยนะครับ แล้วให้ผมกดเก้าครับ ของคุณธนาคารจริงหรือเปล่าครับ ท่านธนาคารจริงหรือเปล่า โอ้พ่อมึงตายด้วยเหรอครับเอาธนาคารคอลเซ็นเตอร์ทำทำไมทำไมเป็นพ่อมึงตายเหรอ ใช่มีคอลเซ็นเตอร์บอกว่าผมค้างชำระบัตรเครดิต
เห็นใจผู้กำกับเลย
พันตำรวจเอกวีรชาติสุบงกฎค่ะท่านผู้กำกับโรงพักนาว่า
นะครับ ผมไม่มีบัตรเครดิตอะไรนะครับบอกว่าโทรมาจากกสิกรไทยนะครับ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปอะค่ะ
กดเก้าครับ
<laughs> ซ้ำด้วยนะตอนที่คอลเซ็นเตอร์ด่า
ธนาคารจริงหรือเปล่าครับ ท่านธนาคารจริงหรือเปล่า
พูดซ้ำๆอยู่งั้นด่าผู้กำกับอะนะคะ
โอ้พ่อมึงตายด้วยเหรอครับเอาธนาคารคอลเซ็นเตอร์ทำทำไมทำไมเป็นพ่อมึงตายเหรอ
นี่ นี่เป็นการคอลเซ็นเตอร์ด่าตำรวจแล้วอ่ะ
มีคอลเซ็นเตอร์บอกว่าผมค้างชำระ
ค่ะ
นี่รองโจ๊กฟังอยู่เนี่ยเครียดนะเนี่ย
บัตรเครดิตนะครับ ผมไม่มีบัตรเครดิตอะไรนะครับบอกว่าโทรมาจาก
ท่านผู้ชม